สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เปิดเผยถึงสถานการณ์พายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามและประเมินร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่าขณะนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนอยู่ห่างจากเมืองดองฮอย ประเทศเวียดนามประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มจะมีกำลังแรงขึ้นได้อีกเมื่อเคลื่อนสู่อ่าวตั้งเกีย และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ หลังจากเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม หกแปด จากอิทธิพลดังกล่าว คาดว่าจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมาก หลายพื้นที่กับมีลมแรงบริเวณภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด นายภูมิธรรมกล่าวว่าตนสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครได้ประสานการทำงาน และติดตามสถานการณ์ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องพร้อมมอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตั้งวอลลุ่มร่วมกับทุกจังหวัดประเมินสถานการณ์และหากประเมินแล้วพบว่าสถานการณ์จะทวีความรุนแรงในพื้นที่ใดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการจังหวัดสั่งการในอำเภอในฐานะผู้อำนวยการอำเภอรวมถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในฐานะผู้อำนวยการท้องถิ่น ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุซึ่งได้มีการทบทวนและซักซ้อมอย่างต่อเนื่องทั้งการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยการดูแลอาหารการกินปัจจัยสี่สำหรับพื้นที่ที่มักประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมซ้ำซากขอให้ได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งการขุดลอกและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ สำหรับพื้นที่ที่มีการติดตั้งป้ายขนาดใหญ่หรือวัตถุที่มีความสูงตามกฎหมายว่าด้วยอาคารให้ประสานกับเจ้าของตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงหากพบมีโอกาสได้รับผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อประชาชนให้เร่งทำการรื้อถอนนอกจากนี้หากเกิดฝนตกหนักหรือฝนตกสะสมปริมาณมากอาจส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มให้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านได้สื่อสารสร้างการรับรู้ผ่านหอกระจายข่าวและทุกช่องทางการสื่อสารของหมู่บ้านชุมชนเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องและปฏิบัติตนตามคำแนะนำของภาครัฐรวมทั้งสร้างความรับรู้ระมัดระวังข่าวปลอมที่อาจเกิดขึ้นจากผู้ไม่ประสงค์ดีในพื้นที่ด้วย ในส่วนจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากพบว่ามีคลื่นสูงให้ดำเนินการตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้งการปักธงลักษณะห้ามนักท่องเที่ยวหรือประชาชนเล่นน้ำการพิจารณาเดินเรือทั้งเรือโดยสารเรือประมงและหากแนวโน้มสถานการณ์รุนแรงและพบว่ามีเรือออกไปจากฝั่งขอให้ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำพาเรือเข้าสู่พื้นที่อย่างปลอดภัย กระทรวงมหาดไทยมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนพร้อมดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ในการดูแลป้องกันความปลอดภัยจากสาธารณภัยอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากพี่น้องประชาชนต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารสามารถสอบถามข้อมูลขอรับความช่วยเหลือผ่านสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง